สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยทั่วโลกจ้ะมื้อนี้ มาเล่นในเมืองจ้ะ ใส่พี่น้องเบิ่งในเมืองว่าเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะว่า ทางในเมืองมีหยังแหน่ตึกรามบ้านช่องสวยงามบ่ มีเทิงรถเมล์อยู่ นั่งรถเมล์ชมเมืองพี่น้อง ไปพี่น้อง
We have to get back round and come back round again, I think.
ไป นำกัน
I don't know.
หม้องแดงๆพี่น้องคือศาลนะพี่น้องเนาะ ศาลยุติธรรมจ้ะพี่น้องนี่โอ้รถเมล์ รถเมล์ก็ได้เนาะสะดุด ศาลยุติธรรมจ้า หม้องนี้คืออันเลยไปนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลเด็ก
Yeah, this morning the thirty-five come up behind me.
โรงพยาบาล เด็กที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปพี่น้องนั่น
You know, behind my house.
หม้องนั้นเนาะนี่
Out there then drive
นี่คือโรงพยาบาล เด็กที่หมองพี่น้องนี่
and come up and come meet up on the fifty
ใหญ่ที่สุด
road.
ในที่สุดในยุโรป ทางพีเป็น university พี่น้องนี่ เป็นมหาวิทยาลัย เบอร์มิงแฮม อันตึกนี้ดำๆมาสร้างเมื่อ
Expert.
สองปีที่แล้ว สร้างตึกใหม่พี่น้องบ่ค่อยงามข้อยบ่ค่อยมักตึกดำๆสิ ตึกใหม่
Yes,
ข้อยมักตึกเก่าๆจั่งงามเบิ่งงามดี
the two of them meet up over over there.
เบิ่งรถติดแซวซะอยู่
I know. See traffic, you know.
นี่พี่น้องเป็นโรงพยาบาลเด็กทั้งนั้นนะ โรงพยาบาลเด็กที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป นี่เป็นโรงพยาบาลเด็กทั้งหมดเลย
Aye.
บริเวณเพิ่นเนาะ
Yeah.
พี่น้อง เบิ่งเบิ่งรถ
No, but this woman saying come on power bus already and
ติด มื้อนี้เพิ่นแล่นนั่นมื้อนี้เพิ่นมีอั่นแล่นมาราธอนนะ
change. And when he realized the woman I say,
ฮาล์ฟ มาราธอนพี่น้อง
and what he, he can't even
รถก็เลยติดหลาย
he never carry no phone for phone his sister said the number change from the bus.
เขา ปิดถนนพี่น้องเขาปิดถนน ทางใน รถเลยเอาแล่นออกมาทางนอกอ๋อ I know now that half marathon they close the road over there.
Are they?
The half marathon they close road over there.
Yeah, there's diversions, yes, but I don't know.
They
I don't know which way the diversions are.
they go there. รถ
This is like
รถมันนั่น ปิดถนนรถก็เลยแล่นอ้อมอยู่ พี่น้องเบิ่งรถเมืองนอกติด รถเมืองนอกติดหลายหลาย ทางพุ่นแหลมๆพี่น้องอันแหลมๆน่ะคือโบสถ์เนาะโบสถ์ โบสถ์ฝรั่งเพิ่นเดี๋ยวจักหน่อยก็ไปฮอดแล้วให้พี่น้องได้เบิ่ง
See, when it comes to cooking, he must not have no cook. Me no wait until after evening yet.
อ๋อยรถติด
Mm-mm. No, the person me no bother with it.
If me have something to cook and me get up and me get it out the way. Me now wait for
นั่นคือโบสถ์พี่น้อง
No, sir, me can't bother
ทางพี่เป็นโรงแรมพี่น้องเพรเมอิน บ้านเฮาก็มีคือกันนะเนาะโรงแรมเพรเมอิน
Mom said things like too early.
ปื๊ดรถติดพี่น้อง
Me get up and me we cook. Me we that's it for the day.
เพิ่นเป็นโบสถ์จ้ะ
Me know exactly what to cook. And if me lie down, me not have to worry so me I get up go cook.
มื้อนี้มีแดดพี่น้องเลยออกมาทางนอกกัน คันคนคันมื้อใดมื้อแดดมื้อแดดจะเป็นสิพี่น้องรถติด ผู้ใดก็ต่างคนต่างไปเที่ยวกัน Traffic traffic โอ้ยรถลงข้างล่าง รถแล่นลงอันอุโมงค์ พี่น้องกันบ่ ทางลงอุโมงค์เพิ่น เนี่ยลงอุโมงค์พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อย อันนี้บ่แม่นอุโมงค์ยาวพี่น้องเป็นอุโมงค์สั้นๆเนาะ กำลังลงอุโมงค์นี่พี่น้องบ่
No, sis, me.
โอ้ รถติดนำอุโมงค์พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลย ลงอุโมงค์นี่พี่น้องเห็นบ่นี่คือตัวอุโมงค์เนาะ นี่ทางลงอุโมงค์เพิ่นพี่น้องบ่ ติดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ my god พี่น้องจะข้าวกันเด้อเดี๋ยวก็ออกจากอุโมงค์ให้พี่น้องได้เบิ่งอุโมงค์ก่อน รถลงอุโมงค์อยู่ ไปพี่น้องตามกันไป ตามกันไป โอ้ my god traffic traffic
Let me show you something. See, all these are bright. Clean and pretty.
ใกล้ได้ออกแล้วพี่น้อง ใกล้ออกจากทะลุอุโมงค์แล้วนี่ โอ้ยัง <laughs> ยังอีกหลายเติบ นานพี่น้อง ปากปองอุโมงค์ <laughs> ทะลุแล้ว ทะลุเลยใจพี่น้อง ก็สิไปลงหันน้อยๆนึง โอ้ยรถติดคัก นั่นก็ตึกสร้างใหม่นะพี่น้องเนาะตึกกำลังสร้างใหม่ เมืองเศรษฐกิจพี่น้องอีหยังก็ขึ้นหลายตึกรามบ้านช่องเพิ่นขึ้นหลายหลาย ตั้งแต่ข้อยมาอยู่สิบกว่าปีเนี่ยสิบสามปีสิบสี่ปีเนี่ย ตั้งแต่บ่ทันหลายปานนี้พี่น้องซุมื้อนี้แน่นเอียดเลย ตึกรามบ้านช่อง ไปฟ้าวไปรถ ไปอีกอุโมงค์หนึ่งพี่น้อง อุโมงค์นี่สั้นๆดอกบ่ยาว Queenway Tunnel โอ้ บ่สั้นเด้อพี่น้องยาวเติบเด้นี่ เพียงแต่ว่ารถมันแล่นได้เร็วซื่อ เอ้ยรถติดแล้วในอุโมงค์พี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว ทั้งเทิงกับรถข้างล่างกับรถเนาะโอ้ยเออ จะไปหยังกระดอกกระเดีย ติดอะหยะ บ้านเมืองเพิ่นเป็นแนวนี้พี่น้อง แต่มันนี่มันเปลี่ยนรถอันเขาแล่นมาราธอนเอาเลยปิดถนนรถก็เลยติดธรรมดาเราบ่ค่อยติดหรอกนะ ธรรมดาเราบ่ติดเลยนะ แต่มันนี่มันมีอันงานพิเศษเขาเขาแล่นเขาปิดถนนเขาก็เลยรถเป็นอย่างนี้จังซี่ ว่าบ่ยาวก็ยาวเติบเด้อพี่น้อง ทะลุซะเถอะใจสิขาด <laughs> ลงอุโมงค์แล้วก็ได้ใจสิขาดข้อย ก็บ่มัก อึดอัด มันบ่โล่งเนาะ มันบ่โล่งบ่โจ้ง ใกล้สุดแล้วพี่น้อง โอ้ย
Me yesterday.
หายใจโล่งพี่น้องคือจั่งข้อยบ่หายใจโล่งแล้ว
Electrician saying
ออกมาก็มีแต่ตึกรามบ้านช่องคือเก่า
So I said, where's the receipt? So he said, When him go a bamboo, he must the man must level with somebody and him go
นี่ตึกรามมันซอง
Send it to me, let me see it.
ทั้งสีฟ้าๆน่ะคือโรงแรมเนาะ ส่วนมากจะเป็นออฟฟิศเพิ่นเฮ็ดงานแล้วก็เป็นโรงแรมนะพี่น้องเนาะ ในตัวเมืองจะมันเป็นจั่งซั้นเนาะ
Tell, tell, um,
อืมนอนรถก็ได้ ติดแต่พึดแต่พือ โอ้ยรถติดคักพี่น้อง
Me, me, me send message to the two.
ไปไปก่อน ลงรถแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> ลงรถแล้วก็ย่างย่างมาหม่องโรงหนังพอดีเลย ย่างมาก็มาพ้อโรงหนัง ให้พี่น้องได้เบิ่งโรงหนังก่อน นี่พี่น้อง Five Way Five Way Entertainment โรงหนังจ้ะ Cinema World นี่คือโรงหนังพี่น้อง โรงหนังใหญ่ๆ ก็เคยมาแล้วก็บ่ได้เบิ่งซ้ำคนมันหลายโพดเทื่อหนึ่งโดนแล้วสิบกว่าปี แต่บ่มาอีกเลย เบิ่งตึกรามบ้านช่องเพิ่น รถมันติดหลายพี่น้องรถต้องพุ่นติดหลายมหากาพย์รถติดเลยมันนี่ มหากาพย์รถติด พาพี่น้องย่างไปนำกัน มันนี่เป็นมหากาพย์รถติดเลยติดบักขนาดเลย ต้องย่าง โอ้ เมื่อยย่างนะพี่น้อง ไปไปนำกัน พี่น้องเห็นบ่ นี่คือโรงหนังจ้ะ นี่ อันนี้ cinema เยะ โรงหนัง พับ <laughs> พับไปมาแต่ก่อนพับงาน มานั่งดื่มกับไปใหญ่กับหมู่เพิ่นก็บ่มักได้พับนั่น อึดอัด ถ้าตามตลอดพี่น้องไป ไปนำกัน เด็กน้อยนุ่งกับกางเกงขาสั้นเจ้าของจะแกะมันอากาศมันดีเลยนะพี่น้องอากาศมันอุ่นแล้ว เฉพาะมื้อนี้มื้ออื่นก็หนาวต่อ <laughs> อากาศบ้านเมืองเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน คนก็ปรับอากาศบ่ทันโอ้ that one what that one เอ่อเอา five way still five way
Sorry?
that one still five way yeah what that one casino yeah casino yeah หม่องนี้เป็นคาสิโนพี่น้อง หม่องนี้หม่องเขาเล่นการพนันกัน แต่ห้ามบ่บ่แนะนำนะพี่น้องหม่องนี้หม่องเขาเล่นการพนัน บ่ได้แนะนำนะคะ แต่บอกเฉยๆให้รู้ ว่าหม่องเขาเล่นการพนัน เป็นคาสิโนเขา ไม่ใหญ่อย่างน้ำหนาต้องมองต้องมองอยู่ พี่น้องมึง ตึกล่ามบ้านซอง ข่อยบ่ค่อยมักตึกแบบนี้หรอกมัน ข่อยมักตึกเก่าๆที่ว่าก็สร้างน้ำปูนน้ำแผ่น นั่นนั่นน่ะอัน สไตล์จังสีนะพี่น้องก็มักสไตล์จังสี แดงๆอิฐแดงๆนะอันจังสีบ่ค่อยมัก แต่ก็ให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่า ตึกล่ามบ้านซองเพิ่น นี่แหละ ไปนำกันมองหันยางพันคาสิโนมาอีกแล้วอันนึงแต่ก็บ่แนะนำนะพี่น้องเนาะเป็น สิ่งที่ไม่ควรแนะนำแต่บอกให้รู้เฉยๆว่า คาสิโน เป็นเรื่องที่บ่ดีเนาะ อย่าไปเล่นมัน มีแต่เขาได้เงินเฮาแล้วเขาบ่ได้เงินเฮาบ่ได้เงินเขาดอกเขา หลอกเอาเงินเฮาซื่อๆ เดี๋ยวยามไปหากะสิฮอดหม่องอัน อัน register หม่องเขาอัน ลงทะเบียนพวกเอาทะเบียนคนนั้นต่างดาวนะพี่น้องเนาะ จังซี่นั่นน่ะเคยจะข่อยก็เคยมาเพราะว่าเฮาเป็นคนหนึ่งที่ว่าเป็นคนต่างดาวตอนนั้นนะที่ข่อยมาสาบานตนนะนะ สาบานตนมาเป็นคนอังกฤษแต่พี่น้องก็มาแต่งงานก็แต่งงานเมืองละ นั่นแหละ เดี๋ยวไปสี่เบิ่ง หม่องลงทะเบียนคนต่างดาวจังซี่นะ อยากสงสารเจ้าของนะพี่น้องเนาะเฮา มาอยู่บ้านเมืองเขาเนาะมาหามาอยู่มากินบ้านเมืองเขาก็ตนเจ้าของ ก็อยู่บ้านได้ของดีๆก็ว่าอยากเป็นมันอยากเป็นคนต่างดาว <laughs> หามกันบ่ได้นะพี่น้องเนาะ อย่างความลำบากเลยจังมา ไปไปนำกัน ไปจังน้อยหอนใส่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เนี่ยพี่น้องก็มักตึกเก่าๆแบบนี้ ตึกเก่าๆแบบนี้พี่น้องก็มักมักมันมันทนทานดี มันคงทนทนทาน นี่แหละ มันก็เป็นผับ เป็นผับร้านอาหาร ของประเทศออสเตรเลีย แต่ละประเทศแต่ละประเทศก็มีผับร้านอาหารไทยเขาก็มีเนาะ คือจังได้เบิ่งหันกับร้านอาหารไทย อันนี้ก็เป็น ใกล้สิฮอดหม่องอันนั้นแหละพี่น้องหม่องอัน ลงทะเบียนคนต่างดาวเนาะ register หม่องเฮ็ดอัน มาแต่งงานนะพี่น้อง หม่องมาแต่งงานหม่องมาอันมาหันก็มาสาบานตนหม่องนี้ล่ะ หม่องนี้ใกล้ๆโอ้ยเสียงระฆังดังค่ะ บ่ายโมงบ่ายสองโมงบ่ายสองโมง ระฆังก็ดัง เนี่ยพี่น้องตึกเก่าๆสิ ทนทานมาขนาดได้นี่ อยู่เป็นร้อยปีก็บ่มีพัง
We'll get some
เนี่ยพี่น้อง ย่างลงไปนี่ ย่างลงไปนี่พี่น้องนี่ เนี่ยย่างลงไปนี่
Register office.
ย่างลงไปนี่ก็แม่นเด้อมองศูนย์ลงทะเบียนปูนไกลๆนะ register อยู่ถนนอ่า Broad Street ผู้ใดอยากมากับถนน Broad Street Broad Street เนาะจะได้รู้ว่า อยู่เมืองใดหมองลงทะเบียนคน คือจังซุ่มเฮาเจ้าข่อยมาหาเหตุงานบ้านเมืองเขา จังใดกะขอบคุณหลายๆนะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้รถติดพี่น้อง มหากาพย์รถติดวันนี้น่ะมหากาพย์มันพี่น้อง
You want to go Brass House for a change instead of Solomon Cutler or not? It's just been done out.
No, Salamanca better.
So, okay.
แต่ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางวันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันมามามาเบิ่งมหากาพย์รถติดพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆจ้า
No, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะ